สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง SayDay TV นะครับวันนี้เราจะมาซ่อมรถพ่วงข้างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งรถพ่วงข้างเนี่ยมันมีปัญหาไฟขาดนะครับ เดี๋ยวเราเอาหัวแรงไปบัดกรีกันใหม่ดีกว่าครับท่านผู้ชมขออนุญาตเอาหัวแรงแป๊บครับ นี่หัวแรงแล้วก็ตะกั่วนะครับ นี่นะครับสายมันขาดนะ ก็คือสายที่เป็นขั้วลบนะเป็นสายกราวของไฟนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะมันเป็นไฟลบไฟ ขั้วลบเนี่ยมันเป็นกราวทั้งคันเลยนะถ้าเราเปิดนะมันจะติดอยู่ข้างเดียวนะนี่แต่ข้างนี้ไม่ติดนะแต่ถ้าเอาหลอดมา ปุ๊บนี่ นะครับก็ให้เราบัดกรีกันก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเป็นคลิปสั้นๆเลยนะจะมารีวิวให้ดูนะว่าเราเวลาซ่อมรถพ่วงข้างคันนี้นะครับซ่อมยังไงนะครับ ซ่อมไว้ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะนี่ บัดกรีติดบนกราวแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะ ชึบ ครับนี่ ติดทั้งสองเดือนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปบัดกรีสั้นๆนะครับมาซ่อมรถพ่วงข้างนะถ้ามีช็อตอะไรอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ